สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแปลง รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ จากของเดิม แบบปรับไม่ได้นะครับ สำหรับ Honda ซี บี นะครับ Honda ซี บี เป็นรีเลย์แบบปรับได้ตัวนี้ สีแดงๆนี่ผมทากาวไว้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำซึมเข้า ขอบมัน ตรงปรับมันอยู่ข้างในเลยนะครับ สงสัยไหมครับ ของเดิมมีสายไฟอยู่สามเส้นเป็นสามขานะครับ ของเดิมเป็นปลั๊กสามขา เดี๋ยวผมจะทำการแปลงนะครับ ตัวของแต่งเป็นรีเลย์สองขาครับ สายไฟที่เราจะใช้ เป็น สีน้ำตาลคาดเหลืองกับสีเทานะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงต้องมีสายแปลงครับ สำหรับใครไม่มีสายไฟแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ตัดแล้วก็พันรอบตรง พันรอบขั้วได้เลยครับ ตรงไอ้นี่มันตรงเสียบมันอะสายไฟพันแล้วก็เทปเทปดำพันไว้ สองสายนี้ครับ เนี่ยพันไว้อย่างนี้ก็ได้ ตัดแล้วก็พันไว้แล้วก็เทปดำพันไว้ครับ พันรอบเลย พันรอบอย่างนี้ไว้ก็ได้ครับ แต่ของผมทำมามีปลั๊กไฟครับ ผมไม่อยากตัดต่อสายไฟครับ ผมเลยทำเป็นปลั๊กแปลงออกมา เราจะใช้แค่สองขั้ว หลังนะครับ เนี่ยขั้วสองขั้วสามข้างหลังครับผม โอเค เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ โอเคครับ หลังเราติดตั้งเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไฟกันครับ มันก็จะปรับสามารถปรับได้ครับเอาช้าเอาเร็วปรับได้หมด ครับผมวันนี้ก็มี นำเสนอแค่นี้ครับผม